สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 12 กันยายน 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็สบายดีหวยลาว สวัสดีหวยลาวนะคะ กรุบกริบ 20,000 นะคะ วันนี้หวยออก 919 บนแล้วก็ข้างล่าง 19 นะคะเป็นแบบนี้นะคะ เลข 19 เลข 19 เขามีเลขเป็นที่มาก็คือว่าวันที่ 11 เนี่ย 11 กันยายนเนี่ยเป็นการก่อวินาศกรรมที่สหรัฐอเมริกาเนาะก็มีการชิงมีการจี้ชิงเครื่องบินกันเนาะให้ไปชนตึกเวิลด์เทรดนะคะก็มีผู้ก่อการร้ายเนี่ย19 คนนะคะนั่นแหละค่ะ11เดือน 9 นะคะก็คือหวยออก 19 นี่แหละค่ะ1991 นี่แหละค่ะแล้วก็ดร.แต๋วก็จะบอกว่าเลข 19 เนี่ยก็คือที่ดร.แต๋วแปลความฝันไว้เนาะว่าเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไงพงด91จะต้องเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาพงด91แล้ว ดร.แต๋วก็แปลความว่ามันจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีด้วยนะดร.แต๋วก็เลยบอกกับว่าเนี่ยมันจะต้องมีเลข194491นะหวยงวดเนี้ยมันจะต้องมีเลขนี้แล้วที่สำคัญคือวันที่1กันยายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันเกิดของหลานดร.แต๋วนะคะหลานชื่อน้องเปรี้ยวนะคะดร.แต๋วก็หวยออกตลอดเลยนะคะถ้าเกี่ยวกับน้องเปรี้ยวนะคะก็คือจะเป็นเลข1991นะคะถ้าไม่ออกหวยไทยก็ออกหวยลาวนะคะแล้วดร.แต๋วก็ให้เงินน้องเปรี้ยวเนี่ยวันเกิดนะคะ 2,000 บาทก็เป็นอานิสงส์ไงอานิสงส์ก็จะทำให้เราถูกหวยนะคะแล้วก็แล้วดูสิเห็นไหมพอดร.แต๋วแปลความไปโอ้ยเนี่ยเอามาให้ดูเลยนะว่าไม่ได้พูดโกหกนะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะที่ดร.แต๋วบอกว่ามันจะต้องหวยจะต้องออก194491เนาะเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับพงดไงเรารู้ไงว่าจะเกี่ยวกับพงดก็เลยจะต้องมันนี่แหละปรากฏว่าหวยออกหวยลาวเอาไปออกหมดเลยนะพอหวยลาวออก964ข้างล่างออก49นะดร.แต๋วก็เลยจะต้องมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเลขไงพอเปลี่ยนตัวเลขปุ๊บ พอเปลี่ยนตัวเลขเนี่ยก็จะต้องเป็น156 165นะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นเลข1771นะ นี่คือเป็นการที่แปลความของดร.แต๋วนะคะเพราะว่าหวยลาวเนี่ยเอาไปกินหมดเลยขอบอกแล้วก็วันนี้ก็เลย วันนี้ว่าจะบอกว่าอะไรนะจะติวเตอร์เรื่องเกี่ยวกับการจะสอบจอหงวนวันที่16กันยายนเนี่ยวันที่16กันยายนเนี่ยเราจะต้องแข่งขันกันนะแข่งขันนะว่าใครจะสอบได้ใครจะสอบผ่านคือเรานะดร.แต๋วนะจะบอกให้เวลาทำคลิปเนี่ยเวลาทำคลิปนะก็ไม่ได้ คนก็ไม่ค่อยจะดูอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นวิชาการไงคนก็ไม่ค่อยจะชอบดูหรอกโอ้ยทำนะประมาณสมมติลงคลิปไปประมาณสัก15 ชั่วโมงมีคนดูประมาณ30คนนั่นแหละเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าเวลาไม่มีคนดูเนี่ยมันก็ไม่มีโฆษณาไงแล้วดร.แต๋วก็เป็นมือยูทูบเบอร์ คนมือใหม่ไงมือใหม่เนาะก็ยังไม่ครบหลักเกณฑ์ที่จะต้องหารายได้จากYouTube หรอก คือเขาบอกว่าถ้ามีรายได้จาก YouTube นะคงจะดีดร.แต๋วไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะคะเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าคนก็ไม่ดูอยู่แล้วไง <laughs> คือไม่ต้องมีคนมาดูหรอกเพราะว่าดร.แต๋วถูกหวยต้อง 3-4 ประมาณ 3-4 ล้านแล้วเนี่ยตั้งแต่ทำ YouTube มาเนี่ยประมาณ6 เดือนเนี่ยนะ3-4 ล้านแล้วนะขอบอกก็คือว่า ไอ้ที่ทำคลิปเนี่ยก็เพื่อเป็นการสอนตัวเองไงก็คือไม่อยากให้ใครตามหรอกเพราะว่าไม่อยากให้ใครตามเนี่ยเนื่องจากว่า ถ้าเราผิดเนี่ยเราก็จะได้ผิดคนเดียวไงเพราะว่าเราเป็นการเรียนรู้ของดร.แต๋วเองนะอันนี้เป็นการศึกษาของตัวเองไงก็คือถ้าใครจะตามแล้วมาบอกว่าเนี่ยตามเลขดร.แต๋วนะหูยหมดตังค์หมดตัวไปนะอย่าให้ได้ยินนะเพราะว่าดร.แต๋วไม่อยากให้ใครตามเลขไงถ้าเธอจะตามเธอก็ตามไปเงียบๆนะเธออย่ามาพูดบอกว่าเนี่ยตามดร.แต๋วแล้วก็นั่นฉันจะตบเธอให้ดูฉันจะตามไปตบรางวัลฉันจะตามไปตบนะตบรางวัลก็คือเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพงด94เพราะว่าเรารู้แล้วไงว่ามันจะต้องคือความฝันนะขอบอกนะความฝันเนี่ยมันจะต้องหาจุดกลางไงจุดตรงกลางอะเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความฝันของตัวเองใช่ไหมล่ะอุ้ย100 คนก็ประมาณสักพันเลขอะแล้วทีนี้พอพันเลขปุ๊บถ้ามันตรงกับไอ้หวยออกมันก็ดีอะเนาะใครก็อยากจะให้มันตรงใช่ไหม แต่ทีนี้มันไม่ตรงไงมันไม่ใช่อย่างนั้นไงเพราะว่าต่างคนต่างก็ ต่างคนต่างก็แบบบ้านใครก็มีคนละเลขบ้านไงมอเตอร์ไซค์ก็คนละเลขมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็คนละหมดรถยนต์ก็คนละยนต์ คือมันต้องหาจุดกลางนะคะมันถึงจะเป็นสากลนะคะเดี๋ยวค่อยเล่าความฝันไอ้เขาเล่าความฝันแล้วก็ติวเตอร์กันอีกรอบนะเพราะว่าคลิปหมดแล้วพอดีเลยนะจ๊ะบ๊ายบาย